สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผมครับวันนี้มาเปรียบเทียบเสียงนะครับผมเพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่าง fuzz กับ distortion นะครับผมตรงนี้นี่มีน้องๆถามเข้ามานะครับผมว่า fuzz กับ distortion เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับผมต้องบอกเลยว่า บางมือกีตาร์บางท่านเนี่ยยังไม่ค่อยได้สัมผัส fuzz นะครับผมก็ต้องอย่างที่บอกในหลายๆคลิปเลยว่า fuzz เนี่ยมันเป็นเสียงแตกที่ไม่ได้ใช้ในเพลงตลาดทั่วๆไปนะครับก็จะไม่ค่อยได้ลองกันเท่าไหร่นะครับผมอันนี้จะมาทำคลิปเปรียบเทียบเสียงนะครับระหว่าง fuzz กับ distortion นะครับผมก่อนที่เราจะไปฟังเสียงเนี่ยเรามาดู การทำงานของมันคร่าวๆนะครับผมกับการทำงานของ fuzz เนี่ยนะครับผมครับ fuzz เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ เลียนแบบเหมือนเสียง amp ที่แตกนะครับผม amp ที่เปิดสัญญาณจน peak นะครับผม amp เสียง clean นี่แหละครับผมหรือว่า จำลองดอกลำโพงที่แตกนะครับผมในช่วง ยุคที่ยังไม่มีเสียงแตกเข้ามานะครับ fuzz เนี่ยเข้ามา ในช่วงต้นนะครับผมผู้คิดค้นเนี่ยเขาก็ได้ทำวงจรมันขึ้นมาแล้วก็เอาตัวทรานซิสเตอร์นะครับผมมา boost สัญญาณนะครับผมแล้วก็คลิปไปในตัวนะครับถ้าเราดูใน wave มันเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็น overdrive นะครับผม overdrive เนี่ยก็คืออย่างเลยเราเห็นในสัญญาณเลยก็คือ ตรง หัว wave เนี่ยมันยังไม่ได้โดนตัดนะครับผมเสียงที่ออกมาเนี่ยก็ยังมีเนื้อเสียงกีตาร์อยู่บ้างนะครับผมอันนี้เป็นไฟเป็นคลื่น wave นะครับผมของ distortion นะครับผมถ้ามาดูของ fuzz เนี่ยจะเห็นเลยว่าบนยอด wave มันเนี่ยโดนคลิปไปเลยนะครับผมก็คือเขาใช้ทรานซิสเตอร์นะครับผม มาคลิปสัญญาณมันนะครับผมเพื่อเร่งทำการเร่งสัญญาณแล้วก็คลิปสัญญาณไปในเวลาเดียวกันนะครับผมทำให้เกิดเสียงชนิดแบบ fuzz นะครับผมครับคราวนี้ลองมาฟังเสียงกันนะครับผมครับเราจะเริ่มจาก distortion นะครับผม ครับถ้าเราฟังดีๆเนี่ยเนื้อเสียงเนื้อไม้เขาเรียกว่าเนื้อไม้นะครับผมก็คือเนื้อเสียงของกีตาร์เนี่ยถ้าเป็น distortion เนี่ยยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับถ้า fuzz เนี่ยก็คือเรียกว่า เสียงของเนื้อไม้เนี่ยหายไปเลยนะครับผมครับก็ทั้ง fuzz เนี่ยจะมีเสียงค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะครับผม ครับพวก fuzz เนี่ยเสียงมันก็จะเป็นสไตล์เรื่องโทนเนี่ยมันจะทำเสียงออกมาค่อนข้างจะอ้วนอยู่แล้วนะครับผมครับโทนก็จะประมาณอย่างนี้อยู่แล้ว บางทีเราเล่นเนี่ยมันคิดเรา ฟังเนี่ยบางทีเรา <coughs> คล้ายๆว่ามันเหมือนจะติด octave ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนมี2เสียงเนี่ยวิ่งคู่กันอยู่ octave นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นบาง fuzz บางก้อนเนี่ยจะใส่ octave มาให้ชัดเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบชนิดเป็น fuzz octave นะครับผม เป็นเสียงแตกที่มีเสน่ห์นะครับเสียงนึงเลยนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ย fuzz เนี่ยถ้าอย่างที่บอกเลยว่าถ้ามันเป็นชนิดเสียงแตกเนี่ยเรา มันไม่ได้น่าฟังหรือว่ามันไม่ได้ อยู่ในกลุ่มที่มันโอเคเนี่ยที่ไม่ได้การยอมรับเนี่ยมันก็คงไม่ได้อยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ fuzz เนี่ยมีการพัฒนามาอย่าง fuzz เนี่ย มีหลายค่ายนะครับผมที่ผลิตออกมานะครับผมก็เป็นเสียงที่น่าหลงไหล เสียงหนึ่งนะครับผมของเสียงแตกนะครับผมก็ character ของ fuzz เนี่ยเท่าที่ผมจับเนี่ยก็จะเวลาเราเล่นเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะติด octave เล็กๆนะครับผมจะฟังเนี่ยเหมือนมันมีเสียงวิ่งคู่กันสองเสียงเขาเรียกว่าเสียง fuzz แบบบือบือนะครับตามชื่อมันด้วยนะครับ fuzz แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื้อเสียงของ fuzz เนี่ยจะมีความ ค่อนข้างมีความหนานะครับเบสเนี่ยมันจะมีอยู่ ย่าน low เนี่ยจะมี วิ่งมาด้วยไม่เหมือนกับ distortion กับ overdrive นะครับที่มักจะไม่ค่อยมีเบสแต่หลายค่ายก็มีเบสนะครับตรงนี้จะบอกว่ามีเบสแล้วเป็น fuzz เนี่ยก็ไม่ใช่นะครับผมต้องฟังดูดีๆนะครับผมครับ ถ้าจะ ให้บอกเลยว่ามันติดบือติดนู่นติดนี่นี่มันก็บอกยากนะครับ เรื่องของเสียงเนี่ยต้องลองฟังเองนะครับผมครับแต่ว่าวันนี้ก็มาลองทำคลิปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วว่า fuzz เนี่ยโทนมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ